หรือจะเป็นข่าวลือหรือแม่หญิงไทยแลนด์ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOFit&Fun ข่าวลือหรือเปล่าทุกคน หรือว่าวงใน โอ้ยถ้าจริงแล้วก็ทุกคน เจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกว้าวหลังจากที่สมาพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB มองแล้วเนี่ยบอกเลยว่าติดอกติดใจกับการทำถึงของประเทศไทยนะคะ หลังจากจัดการแข่งขัน VNL 2024 สิ้นสุดลง ก็ขอให้ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกต่อเลย ในปีหน้านี้ 2025 นะ โอ้ดีงามพระราม 8 มากๆเลยนะ คือเป็นงานที่แบบใหญ่เวอร์วังมากอะ่ะ เปรียบได้กับแบบฟุตบอลโลกเลยนะ We are the champ โลกอะไรแบบนี้เลยนะ คือวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยทุกทีมทั่วโลกนะคะกว่า 30 ทีมเลยนะ ก็จะโคจรมาปะแหมกันที่ประเทศไทยเรา ว้าวๆอลังการแบบฟุดๆ นับว่าเป็นโอกาสของประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าได้จัดจริงนะทุกคนก็จะได้เหมือนแบบเผยแพร่ความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลกอีกครั้งนะ และพี่โจนะก็อยากให้มองตรงนี้ด้วย คือถ้าเกิดเราได้รับความไว้วางใจจาก FIVB หรือว่าวอลเลย์บอลเวิลด์ก็แล้วแต่เนี่ย ให้จัดการแข่งขันการเป็นเจ้าภาพระดับโลกแบบนี้นะคะ ก็แปลว่าประเทศไทยเรานั้น สมาคมวอลเลย์บอลของเรานั้น ก็มีศักยภาพมากพอที่จะแบบว่าเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนั่นเองทุกคน <laughs> ขอบคุณที่เข้าถึง Soft Power Signature Layer Custom on Rock Healthy ฮะ ขอบคุณนะคะ FIVB นะ ขอให้ได้จัดทีเธอทุกคนจะประคุณ สาธุสาธุ และก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะคะ ของคุณปรีชาชานะ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ทุกคน FIVB เนี่ยเขาก็ได้คุยกับไทยแล้วแหละ แต่ว่าพี่ไทยของเราเนี่ยก็บอกว่าไม่คอน เพราะว่าใช้งบประมาณเยอะมากในการจัดชิงแชมป์โลกนะคะ ก็น่าจะเป็นพันๆล้านอ่ะ และตอนโน้นอ่ะต้นปีนะคะ ที่รัฐบาลแถลงวิสัยทัศน์ใน Thailand Tourism 2025 ค่ะ เมื่อวันที่ 2 เมษายนน่ะว่าเราจะได้จัด 2 อีเวนต์ใหญ่ๆ บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มระดับโลกเนี่ย ก็คือในชาร์ตอะค่ะ ก็จะมีวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก มีสไลด์ด้วยแถลงว่า con แล้วด้วยนะทุกคนอ่ะอย่างนี้แปลว่าน่าจะ con ถูกต้องไหมแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยชิงแชมป์โลกเนี่ยมีแค่ 24 ทีมนะ ใช้ 6 สนาม ปีหน้า 2025 ถ้าจะเพิ่มเนี่ยก็จะเป็น 32 ทีมนะคะ ซึ่งก็จะใช้ถึงแบบ 6-8 สนามอะนะคะ ซึ่งก็น่าจะ con มากๆอ่ะ 99.99% อ่ะนะทุกคนนะ เห็นด้วยกับพี่โจไหม ถ้าดูตามแบบความน่าจะเป็นนะเนี่ย แล้วก็จะจัดแข่งขันกันใน 22 ในวันที่ 22 สิงหาถึง 7 กันยายนนี้ นี่มีตารางมาให้ด้วยนะ เตรียมเชียร์กันเลยฮะทุกค น ที่แน่ๆนะคะ เรามาเชียร์อันนี้กันก่อน ตารางแข่งขัน U20 นี่เด็กๆของเรานะคะวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2024 มาแล้ว เปิดโปรแกรมของสาวไทยนะคะ U20 น้องรองของเราในแมตช์ AVC 2024 ครั้งที่ 22 ที่จะแข่งในวันที่ 1-9 กรกฎาคมเดือนหน้านี้นะ ที่ประเทศจีนเมืองเจียงเหมิน โดยที่สาวไทยของเราเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม C นะคะ ร่วมสายกับอิหร่านสาวเหงียนเวียดนาม เอาละซีเอาละซีมี 3 ทีม เพราะถ้าเกิดใครได้แชมป์รายการ AVC นี้นะคะ ได้แชมป์กับรองแชมป์ด้วยนะ ก็จะเป็นตัวแทนของทวีปเอเชีย ลงแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีชิงแชมป์โลกของ FIVB ปี 2568 ปีหน้า ต่อไปทุกคนลุ้นๆกันค่ะ กลุ่มก็จะมี 4 กลุ่มนะคะ A B C D A ก็จะมีจีนคาซักออสเตรเลีย กลุ่ม B ก็จะมีญี่ปุ่น อินเดียฮ่องกง กลุ่ม C จะมีไทยอิหร่านแล้วก็เวียดนามนะคะ กลุ่ม D จะมีเกาหลีใต้จีนไทเปนะคะ แล้วก็นิวซีแลนด์ ว้าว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 และก็ที่แน่ๆ เราได้จัดอันนี้ก่อน CV League นะคะ ยืนยันนะคะ ไทยจัดแน่นอนเลย คือเครื่องยังร้อนจาก VNL เนี่ยจัดต่อเลยอ่ะมิถุนายนนะคะเดือนนี้อะไร มิถุนายนกรกฎาสิงหา ประมาณ 2 เดือนนะทุกคนไม่ถึงด้วย เพราะว่า CV League เนี่ยจะแข่งสัปดาห์แรกเนี่ยในวันที่ 2-4 สิงหาคมที่เวียดนามนะคะ แล้วก็วีคที่ 2 แข่ง 9-11 สิงหาคมที่ประเทศไทยเรานะคะ ก็จะเป็นสนามไหนก็เดี๋ยวติดตามกันอีกที ติดตามคลิปพี่โจในช่องอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วส่วนวีค3กับ4เนี่ยก็จะเป็นของทีมชาย 16-18 สิงหาที่ฟิลิปปินส์และ 23-25 สิงหาที่อินโดนีเซีย โดยจะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย 4 ทีมหลักๆก็คือไทยฟิลิปปินส์เวียดนามอินโด แล้วก็จะบวกทีมใหม่มาอีก 4 ก็คือเมียนมานะคะ กัมพูชามาเลเซียและสิงคโปร์ก็ติดตามเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจสาวไทยกันนะคะทุกคนตามต่อตามต่อนะกำลังใจเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะ <laughs> กำลังใจก็เป็นเหมือนกำลังใจแฮะไม่ใช่ พี่โจฝากติดตามช่อง TikTok ของพี่โจด้วยนะโจ fit&fun ถ้าเด็กๆ สาวๆ ไทยไม่มีแข่งนะคะ เราจะเจอกัน2ทุ่มถึง4ทุ่มทุกวันนะ มาเมาส์มอยกันมาเป็น the gang วอลเลย์บอลเมาส์มอยกับพี่โจนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนพี่โจมาในช่องพี่ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับไทยแลนด์ก็มาดิครับครับ